Scroll ห้าดาว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับและตอนนี้ท่านอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena ครับ part ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะวิดพื้นร้อยครั้งหลายๆคนไปคอมเมนต์นะฮะพี่ปิมวิดยังวิดยังวิดยังวิดหรือยังผมวิดแล้วนะฮะ ในแฟนเพจครับผมเข้าไปดูได้เลยนะครับผมวิดพื้นแล้วร้อยครั้งผมสัญญากับตัวเองแล้วต่อไปผมจะเลิกปากดี แต่มันก็คุ้มไง วันนี้ในเกม Summoner War เขามีอัปเดตอะไรมาใหม่เดี๋ยวดูก่อนพยากรณ์อากาศบนเกาะท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนฟ้าคะนองเหมือนมีสิ่งผิดปกติบนเกาะในบางพื้นที่ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงก็ขอให้สนุกกับเกม Summoner War ของเรานะคะ มีอะไรแปลกอ่ะก็ เอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนๆเห็นตรงพู่กันนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงคริสตัลอะ monster ในเกม Summoner War ไม่มีตัวนี้ครับไม่มีตัวที่เหมือนมีพู่กันเนี่ยไม่มีเนี่ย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 แล้วก็ตรงเนี้ยตรงด้านบนต้นไม้อะเพื่อนๆเหมือนมีปิ่นปักตรงหัวในเกม Summoner War ก็ไม่มีเดี๋ยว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 ยังไงยังไงอันนี้เป็นรูปภาพที่สองครับเพื่อนๆสังเกตนะครับตรงต้นไม้ขวามือของรูปเนี่ยกับด้านล่างตรงต้นไม้สีแดงๆเนี่ยอยู่ด้านล่างบีดมองเนี่ยนะครับผมว่าต้องมี monster มาใหม่แน่ๆซึ่งน่าจะเป็นตัวห้าดาวตัวหนึ่งและตัวสี่ดาวตัวหนึ่งนะครับน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับพู่กันแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับพินเขามีวิดีโอด้วยนะเราไปดูวิดีโอพร้อมกัน อืมนี่ไงหยดพู่กันลงมาฟึบ มังกร นั่นไง เรียบร้อยเฮ้ยถ้าไม่ใช่ปิ่มหน้ามึงแหกเลยนะ มีหนึ่งตัวที่ถือพู่กันนะเพื่อนๆสังเกตตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยนะครับผมที่เออเหมือนเล่นพินผมว่าตัวเล่นพินเนี่ยสี่ดาวซึ่งปกติเนี่ยนะครับ Summoner War เวลาอัปเดต monster ใหม่ๆเนี่ยจะอัพสี่ดาวกับห้าดาวทุกครั้ง คุณมีความลับกับผม เรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยขอให้บอกแต่ผมท่านนะ Coming soon ชัด monster ใหม่ล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยในคอมเมนต์มีคนบอกว่ามอนใหม่หรือคอสใหม่เนี่ยคอสเหรอ costume ไม่น่าใช่หรือใช่วะไม่ไม่น่าใช่ดิเออติดตามครับต้องติดตามฮะแต่ที่น่าติดตามมากกว่านั้นครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาระเบิด scroll นะครับ scroll ส้มเนี่ยผมมีอยู่เก้าสิบแปดใบนะครับธาตุลมเนี่ยสิบหกใบซึ่งผมอยากได้มากๆก็คือบีดไรเดอร์ลมก็คือตัวเดียวกับไอ้ part ที่แล้วแหละฮะแต่ว่าต้องเป็นธาตุลมนะครับธาตุไฟธาตุน้ำมีอย่างละใบ scroll แสงมืดสิบสามใบ Scroll Legend แปดใบและ scroll Legend ธาตุลมอีกสองใบและนี่ครับ Transcendent scroll การันตีห้าดาวอีกสองใบรวมมูลค่าเนี่ยวันนี้ที่เปิดเนี่ยผมบอกเลยนะต้องมี ห้าหกหมื่นนะเพื่อนๆถ้าตีเป็นเงินนะนะ โอ้ยไม่เอาไม่พูดไม่กลัวกลัว <laughs> กลัวไปหมดแล้วว่ารอบที่แล้วโอ้ยพระเจ้าก็ลงโทษ แต่ได้สุขภาพไง ผมเคลียร์ช่องไว้แล้วนะวันนี้ครับขอเลยไม่บีดไรเดอร์ลมก็บีดไรเดอร์น้ำหรือตัวอะไรก็ได้ไม่ให้มันซ้ำธาตุลมเดี๋ยวผมขาดอยู่หลายตัวส่วนธาตุน้ำธาตุน้ำก็ขาดอยู่หลายตัวเหมือนกันมังกรน้ำก็ยังไม่มีนะครับตัวที่ควรจะมีก็ไม่มีนะครับบีดไรเดอร์น้ำยังขาดอยู่และตัวธาตุไฟครับที่ผมอยากได้มากที่สุดเนี่ยคือดูอิดไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสซ้ำมีเยอะมากแต่ <coughs> พี่ตูนยังบอกเลยว่าเราต้องมีความเชื่อกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมหน่อยนะท่านผู้ชม หมดตูดเลยกับเกมนี้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาเลยครับวันนี้ต้องมาเลยครับเพื่อนๆฮะผมไปเร็วเลยนะ ถ้าไม่ผ่าคือผมไม่หยุดดูเลยนะเพื่อนๆนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไป channel โชว์เด็กๆหน่อย หนึ่งหนึ่งศูนย์ โชว์เด็กหน่อยมา ลั่นกันต่อเลยครับผม วันนี้นะผมบอกเลยนะเราเปิดไม่ต่ำกว่า ห้าหกหมื่นบาทแน่นอนครับ scroll ทั้งหมดเนี่ยถ้าตีเป็นเงินนะนะ ผ่าแรก เปี้ยงเขาให้ พายไฟฮะไร้ประโยชน์สิ้นดีครับผม โอ้โห เปี้ยงเขาให้ Phantom ฮะ Phantom ไฟครับผม คือถ้าเป็นบ้านเด็กเนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้เป็นตัว damage เอาไปใช้ได้นะครับแต่ไอดีผมมันเป็นบ้านโตมากไง มึงจะบ้าหรือไงนี่ผ่าแค่สองครั้งเองนะเนี่ยเพื่อนๆ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนย้ายหน่อยย้ายหน่อย <laughs> มันผ่าน้อยมากเลยเพื่อนๆ ไม่เอาเฮ้ยเอาดิไม่ใช่บอกไม่เอาเอา เมื่อกี้กดไปโทษทีนะครับไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นเลย เอากดอีกแล้วแต่มันไม่ใช่ห้าดาวครับไม่ต้องมาสนใจหรอก ปุ่ม skip มันขึ้นมาช้านะฮะ โอ้ยไม่มาเลยลูก ผ่าไปทั้งหมดสี่ครั้งแล้วนะครับ จากเก้าสิบกว่าใบเกือบร้อยใบนะครับผ่าไปสี่ครั้ง โอ้โห ถามจริง Summoner War เปี้ยง โอเลนเทิร์นนะฮะหรือว่าฟักทองครับผม part ที่แล้วมันก็มาผมจำได้นะครับ ผมกดเลยกดเลยโทษทีโทษทีสไนน้ำฮะ เปี้ยงโอ้จักฮะจักจักลม ถ้าบ้านเด็กโคตรดีครับจักบูมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะไปเกิดเป็นธาตุไหนดีทุกธาตุขอให้มันอยู่ด้วยกันจักตัวหนึ่งบูมตัวหนึ่งถึงไหนถึงกันผมบอกเลย แต่ถ้าจักเนี่ยดีที่สุดน่าจะเป็นจักไฟนะครับบูมที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นบูมไฟนะครับ เปี้ยงโอ้ยกุ้ยกุ้ยลมแต่จริงๆมันไม่ได้ชื่อกุ้ยหรอกนะฮะชื่อนักสู้นีโอสโตนนะครับแต่ว่าพอเวกเป็นขั้นสองเนี่ย ตามชื่อเลยนะฮะ เมามาเลยเก้าสิบกว่าใบฮะผ่าประมาณ หกเจ็ด ครั้งก็เหมือนเดิมครับผมห้าดาวไม่โผล่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่ซีเรียสหน้าตาผมดูซีเรียสเหรอหน้าตาผมดูเครียดเหรอ ดูยังไงว่าเครียด เงียบกิ๊บธาตุน้ำ ธาตุไฟก็เงียบครับผมเราไปดูธาตุลมกันฮะธาตุลมเนี่ยมีสิบหกใบนะครับ กดไปทีเจ็บทีอะเพื่อนๆ โอ้ยสีดาวสไนลม มันโดนตบหน้าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอ่อกิน monster หน่อยนะฮะ โอเคนะครับเรามาเปิดกันต่อนะฮะเหลือ scroll ธาตุลมอีกหกใบนะครับถ้าบีดไรเดอร์ลมมาผมจะดีใจ <laughs> เข็ดเลยอะนอนปวดแขนทั้งคืน กดตอนเผลอ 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 กดตอนเผลอใบสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเปิดไม่ได้ห้าดาวไม่ต้องท้อดูผมเป็นตัวอย่าง <laughs> มาครับถึง scroll แสงมืดแล้วเรามีแสงมืดเนี่ยนะครับสิบสามใบ scroll แสงมืดใบละเท่าไหร่ก็ตีขำๆใบละพันกดครั้งหนึ่ง หนึ่งพันบาท มาดูกัน หมีนักรบ นี่กดครั้งละพันนะครับเพื่อนๆนะ แมมมอสนักสู้ อืมปามึงเข้าป่าไปกับหมีนักรบเลย ขอให้ได้แค่ผ่าท่านผู้ชม แค่ผ่าเนี่ยหัวใจก็แทบจะหลุดออกมาจากเบ้าเลยฮะสำหรับ scroll แสงมืดนะฮะสามใบไปนะไม่มีอะไรนะ กิฟฟอน นี่ผมเครียดมากนะเปิดแสงมืดแต่ละใบนี่ผมโคตรเครียดเลยนะเพื่อนๆนะ ไม่มาเลยอ่ะเพื่อนๆให้ฟ้าผ่าก็ยังดี โอ้ยฉลาม เหมียวหมัดเมาตรงนี้โคตรดีถ้าใครมีอยู่ใน ไอ ดี นะครับและยังไม่ปั้นปั้นซะโคตรดีเอาไปเอาเวคขั้นสองเนี่ยสุดติ่งเลยตัวนี้นะครับบางบ้านนี่ยังขาดอยู่เลยนะนะฮะแต่แม่งมาเกิดบ้านผมผมไม่อยากได้มันเลยฮะ โอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้ายสัตว์บอลแสง ถามว่าดีไหมโคตรดีครับเป็นมอนสี่ดาวแสงมืดที่โคตรดีแต่ผมมีแล้วขออีกผ่านหนึ่งได้ไหม ขออีกผ่านหนึ่ง ใบสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ ไม่เป็นไรนะครับสิบสามใบนะครับผาเห็นสายฟ้าครั้งหนึ่ง โมโหกด regen แม่งเลย ฮุบโอ้ยซามูไรฮะซามูไรไฟ ตัวแม่งไม่มีประโยชน์เลยเจ็ดใบมึงจะไม่ได้ห้าดาวเลยให้มันรู้ไปดิวะ scroll regen เจ็ดใบมันจะไม่ได้ห้าดาวเลยให้มันรู้ไปนี่ไงลิดไฟ อีลิดไฟนี่ดีไหมโคตรดีครับใครมีปั้นซะ very good มาเถอะมาเถอะลุกมาเถอะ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  โอ้โห เหลืออีกห้าใบครับผม ขออนุญาตออกเกมเข้าไปดูถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมยังไม่มีเคียวไฟครับใช่ดิใช่ผมยังบอกตัวเองเหรอเฮ้ยปิมเราขาดเคียวไฟนะอย่าซ้ำเธอขอร้องล่ะนะ please please นี่ไงผมยังไม่มีเคียวไฟ ว้าวเราเลือกเคียวไฟเลยครับผมเรายังไม่มีเคียวไฟฮะเคียวไฟเป็นตัวที่เอาไว้ฆ่าพวก monster ที่มันมี passive ชุบชีวิตเอ่ออะไรอย่างเงี้ยสามารถเกิดใหม่นกฟีนิกซ์อะไรแบบเนี้ยนะครับผม very good มีคน จี แซด ผมด้วย ผมขออนุญาตเปิด scroll regen ธาตุลมเลยเผื่อมาอีกนะฮะ นินจาลมมา บีดไรเดอร์ลมบีดไรเดอร์ลม โอ้โหลิดลมคุณพระช่วยเหอะอีกสี่ใบครับผม กากอยน้ำครับกุ๊กกูยูเลก้ามากๆฮะ โอ้ยนมครับผมจิ้งจอกเก้าหางถามจริง จะหมดแล้วอะ โอ้ย เต่าอะ เต่าลมอะไอ้เต่าน้ำโอ้โหนึกว่าเต่าลม เอาใบสุดท้ายครับผม scroll legend ใบสุดท้ายฮะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบบอมไฟฮะมาถึง scroll Transcendent ครับผมสองใบแน่นอนว่าได้ห้าดาวแน่ๆมันคือ scroll ห้าดาวกดไลค์ผมหน่อยขอบคุณมากครับขอสองตัว Beast Rider ตัวหนึ่งธาตุน้ำหรือธาตุลมก็ได้กับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ซ้ำจัดไป scroll ห้าดาว โอ้โหสามข้อสามข้อ อะไรของมึงเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าโอกาสที่ผมจะเปิดได้ซ้ำเนี่ยมีสูงมากเพราะว่ามอนผมเยอะมากนะฮะใบสุดท้ายครับ Beast Rider น้ำ Beast Rider ลม มาหาพ่อได้แล้วลูก ไม่วิดพื้นไม่เอาพูด <laughs> สาม สอง หนึ่ง Beast Rider ลมน้ำมาโอ้ยกูสามข้อเลย อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ มีแล้วฮะมีแล้วทั้งคู่ด้วย หรือเปล่าวะโพไซดอนน้ำเหมือนยังไม่มีขออนุญาตออกไปเช็คก่อนแต่โพไซดอนน้ำผมน่าจะมีแล้วนะแต่ผมไม่เคยใช้หรือเปล่าคือมังกรน้ำอะอยากได้มากครับแต่ก็ ไม่มามันเป็นออราเคิลลมบางบ้านเนี่ยเป็นบ้านโตมากแต่ขาดออราเคิลลมก็มีทำไมมึงไม่ไปเกิดกับเขามึงมาอยู่กับกูทำไม นี่ไงมีแล้วจริงๆด้วยนะครับออราเคิลลมก็มีแล้วคือซ้ำสองเลยแม่งเรื่องเศร้าที่มีอยู่จริงนะท่านผู้ชมหรือว่าผมไม่บอกว่าผมจะวิดพื้นวะแม่งพระเจ้าเลยลงโทษผมอ่ะ งั้นผมเลือกเป็นออราเคิลลมแล้วกันนะครับ เรียบร้อยฮะเราได้ห้าดาวมาทั้งหมดสามตัวนะครับซึ่งไม่ซ้ำตัวหนึ่งคือเคียวไฟอีกสองตัว ซ้ำครับผมการเปิด scroll ครั้งนี้มันมันมากมันมันผมหน้ามันหมดแล้วตอนนี้ มีคนบอกพี่ปี๊บพี่ปี๊บมึงรอดูคลิปอะกูเปิดโคตรเยอะเลยกูได้แค่เนี้ย เกือบลืมไปเลยท่านผู้ชมครับมีอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่ของทาง Summoner War นะครับนั่นคือกิจกรรม Summoner War Master Thailand ครับเราไปดู teaser พร้อมกัน นี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นที่เป็นโค้ชทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะครับผมก็คือมีนัทโยนะครับมี พี เอฟ ทู Love นะครับมีแอดกล้องกุ๊กกุ๊กเนี่ยฮะแล้วคนสุดท้ายนะฮะคือพี่อูทูนูบนะฮะทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะจะเป็นโค้ชสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าทีมคนนั้นทีมคนนี้เนี่ยก็สามารถไปกดสมัครได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ากดสมัครปุ๊บแล้วเราจะไปอยู่ทีมเขาเลยนะคนที่เป็นโค้ชเนี่ยเขาก็จะเลือกเราอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราเลือกเขาเขาเลือกเราเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะได้อยู่กับโค้ชคนนั้นนะครับผมกิจกรรมเนี่ยจะมีแข่งเดือนมิถุนายนนะครับใครสนใจก็รีบไปสมัครกันได้นะครับผมรู้สึกว่าจะสมัครได้ถึงวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับนี่เขาจะมีวิดีโอเปิดตัวด้วย นี่แอดกล้องฮะแอดกล้องแอดกล้องเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ที่ผมว่าเขาพัฒนาได้โคตรเร็วต้องเรียกว่าผู้เล่นใหม่ไหมแอดกล้องเล่นมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับพัฒนาเร็วมากมากแบบมากมากอ่ะบางคนเนี่ยที่เล่น Summoner War แล้วท้อเพราะว่าระบบอาจจะไม่เข้าใจอะไรแบบนี้นะครับแอดกล้องเป็นคนที่เข้าใจได้เร็วมากคนที่สองฮะนัดโยครับคนนี้คือผมบอกเลยนี่คือตำนานของ Summoner War เขาอยู่กับ Summoner War มาตั้งแต่แรกๆแล้วตอนนี้เนี่ยเขามาเป็นโค้ชใครที่สนใจอยากจะสมัครอยู่กับนัดโยนะผมบอกเลยคนนี้มากด้วยประสบการณ์ อาร์ ที เอ เขามีมอนแปลกๆมาใช้เสมอนะคนนี้นะคนต่อไปครับพี่อู๋ทูนูบนะฮะคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ผมบอกเลยนะใจเย็นที่สุดในโลกใบนี้เป็นคนที่เล่น อาร์ ที เอ ผมไม่เคยเห็นเขาหัวร้อนอะนะครับใครที่อยากจะศึกษาวิธีการเล่น อาร์ ที เอ รวมทั้งการใช้มอนที่แบบไม่ต้องเป็นมอนแบบห้าดาวอะไรเงี้ยเฮ้ยผมมีมอนไม่เยอะมากพี่อู๋แนะนำคุณได้คนสุดท้ายครับพี่เอฟทูเลิฟนะสุดหล่อแห่ง Summoner War นะฮะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าคนนี้เนี่ย main ผมบอกเลยเป็นเทพ main อมืดผมหาอมืดก็เพราะแกนี่แหละนะครับแกเป็นคนที่เล่นสาย ซี ซี ก็ได้สายโจมตีก็ได้คือเป็นคนที่เล่นได้หลายแนวอ่ะใครสนใจอยากอยู่กับพี่เอฟนะครับก็สมัครเข้าทีมพี่เอฟได้นะครับผมคนนี้บอกเลยเขาจะมีการสอนการเซตทรงผมที่หล่อเหลานะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจกิจกรรมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับถึงวันนี้เนี่ยผมจะอกหักนะครับผมจากน้องบีดไรเดอร์แต่ผมก็ยังคงเล่นและใช้ชีวิตต่อไปใน Summoner War พูดแล้วมันเศร้าฮะ ใครอยากเล่นเกม Summoner War ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับรับรองมันแน่นะครับผมเกมนี้เนี่ยเปิดมาหกปีนะครับแล้วผมมั่นใจว่าอยู่ได้อีกยาวยาวแบบยาวยาวยาวมันหนุ่มยาวยาวยาวแน่นอนถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเจอกัน คลิปต่อไป